ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะมีผู้บุกรุกเข้ามาในบ้านนะทุกคน ใช่มันคือผู้บุกรุก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องจัดการกับเขาโดยที่เราจะต้องใช้ธนู ซึ่งธนูของเราก็อยู่ในนี้ ใช่หรือไม่ ไม่มี เอานี้ก็ได้ <laughs> ธนูไม่มีกูใช้บูมแมลง เฮ้ยออกไปจากบ้านกูด้วยอย่าเข้า ไม่ถึงด้วย ออกไปจากบ้านกูด้วยอย่าเข้ามา ทำไมมันป่ายากจังวะ นี่แน่ นี่แน่ ตาย นี่แน่ เรียบร้อย ไม่ดรอปอะไรด้วยของครับ โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยรักกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปของพี่เวฟเนี่ย ใครที่หาเซิร์ฟ Minecraft Pixelmon เล่นอยู่ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ ก็โอเคมาต่อจาก part ที่แล้ว เห็นสองตัวนั้นไหม <laughs> มันขี่กันอะ <laughs> มันเป็นไรมันถึงขี่กันอะมึงออกมาได้ยังไงวะกูงงมากเลยนะอยู่ๆก็มาอยู่ ตาย ตายโอ้ไม่เด้อพวกนายจะตายไปแล้ว ข้าจะฆ่าอยู่ไม่แต่เราต้องพูดว่าอะไรไหม ข้าจะจัดการอยู่ให้แหลก <laughs> ไม่ดิมันพูดว่าอะไรวะ มันพูดว่าอะไรวะข้าจะฆ่าอยู่ให้แหลกอะไรสักอย่างนี่แหละกูไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วแบบว้า โอเคมาทุกคนกูเดินไปเดินมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวใน part นี้นะผมอ๋อ ฉันจะจัดการอยู่ให้แหลกกันนี้ป่าวะนั่นแหละนั่นแหละโอเคมาเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมเราจะไปทำอะไรหลังจากที่พี่เวฟบอกนะครับว่า part ที่แล้วเนี่ยเราจะไปต้องตกปลามาซึ่งพี่เวฟก็ตกปลามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโดยที่เราได้เบ็ดอันนี้มาด้วย ซ่อมแซม เบ็ดซ่อมแซมมันดียังไงนะครับผมมันดีอย่างนั้นแหละทุกคนมันคือเบ็ดซ่อมแซมไงคือมันตกได้เรื่อยๆเพราะเวลาเราตกปลาเนี่ยเราจะได้เลเวลมาด้วยใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเรามีเบ็ดที่ซ่อมแซมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถตกได้แบบ infinity ก็คือจะไม่มีวันพังเว้ย ซึ่งถามว่าพี่เวฟครับแล้วพี่เวฟได้ของเยอะขนาดไหนมาดูไปพร้อมๆกัน3 2อะไรอะ ป้องกัน3อะไรไม่รู้4อันนี้อะไรอะประสิทธิภาพ3กิจสังหาร4หนาม1อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเดินบนน้ำป้องกัน3ป้องกัน3พลังยิงเหรออันนี้อะไรอ่ะประสิทธิภาพ4เดินบนน้ำ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ก็อ่านไม่ออก ประสิทธิภาพ4พลัง4กันไฟ3ประสิทธิภาพ4ไม่มีซ่อมแซมให้เลยขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการตกปลาในค่ำคืนนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมซึ่งซ่อมแซมแม้แต่อันเดียวเราก็ไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายของเราแล้วกันนะครับที่เราไม่ได้ โอ้โหคนอะไรมึงจะดวงซวยป่านนี้มันเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้สักกันโอเคเราอย่าไปสนใจที่เราไม่ได้เลยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาทำการ enchant ชุดเกราะของเราขึ้นมาใหม่แล้วไปล่าปรสิตกันดีกว่า อันนา วันนี้มันถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะต้องออกไปตามล่าปรสิตแล้วกูไม่มีเชือกเกราะดีๆหรือไงที่มันไม่ใช่อันเนี้ย อันงั้นเราเชือกเกราะที่เรานี้ไปใช้ก็ได้ พร้อมกับ lapis อีก18อันเราจะมาลอง enchant ดูซิว่าเราได้ป้องกันหรือเปล่า คงทนถือว่าดีฮะ ถ้าน้ำคงทนป้องกันระเบิด4โอเคอันนี้ถือว่าดีครับนี่ถือว่าใส่ได้อันนี้มีซ่อมแซมคงทนอันนี้ควรใส่ป้องกันนะ กางเกงควรใส่ป้องกันนะทุกคนแล้วก็อันนี้โอเคแล้วแต่ว่าผมว่ากางเกงควรใส่ป้องกันหน่อย ไหนดูซิเรามีอันนี้มีป้องกัน2แบบทุกคนนะเมื่อกี้ เรามีหนังสือป้องกันไหมอะ ป้องกัน ไล่วีแววอันนี้อะเอาไม่ใช่ จะบอกนะว่าทางบ้านไม่มีหนังสือป้องกันนะ เกินแล้วมัน ไอเนี่ยป้องกันสีซ่อมแซม แต่มันไม่มีคงทนหนูทุกเอาฟิวชั่นแพงแน่เลยว่ะ8เลเวล ลองสลับ10เลเวลโอเคกูเอา8ก็ได้ รู้สึกว่า8นี่น่าจะถูกกว่า เรียบร้อยครับผมมีป้องกัน4แล้วก็คงทนแล้วก็ซ่อมแซมโอเคแล้วก็เสื้อเกราะเราควรที่จะต้องดีกว่านี้อันนี้ผมว่า ไปเหมือนไม่ตายครับผมใช่ครับไปเหมือนไม่ตายเหมือนกับแบบไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเอาหนังสือเนี่ยแหละป้องกันโง่ๆเดี๋ยวมา ป้องกันโง่ๆเอ้าเมื่อกี้เปิดอยู่ไม่ใช่อันนี้แหละหนามไม่เอาหนาม ป้องกันเหรอ กันอาวุธไกล อันนี้ผมว่าเฉยๆว่าการอาวุธไกลเนาะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนเนาะ ไม่น่ามีเนาะป้องกันโอเคไม่เป็นไร พอแค่นี้ก็ได้ มันไม่มี item รีอะเสียดายอะเวอร์ชันเนี้ย แล้วเราสามารถรีได้ยังไงวะทุกคน คือเราสามารถรีเสื้อเกราะยังไงอะ เนี่ยมันเปลี่ยนชื่อมันก็ไม่รีเว้ยเสื้อเกราะเพราะฉะนั้นเราต้อง craft ใหม่ตลอดเหรอ บ้าเกิน โอ้ไม่นะ นี่ข้าต้อง craft ใหม่แล้วเหรอโอ้ไม่นะทุกคนเลยดิ ป้องกัน4คงทนอันนี้แหละที่กูต้องการ โอเคตอนนี้นะครับผมเรามีชุดเพียบพร้อมแล้วสิ่งต่อไปที่เราจะต้องหาก่อนที่จะล่า monster กันนั่นก็คือ อาวุธ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาวุธพี่เวฟใช้เป็นความคม5นะครับแล้วก็คงทน2ซึ่งพี่เวฟเดี๋ยวไปดูหนังสือเมื่อกี้ดิ หนังสือจำได้ว่ามันจะต้องมีของดีๆแน่เลยใช่ปะ มีเป็นอันนี้อะไรอันนี้ไม่รู้อะอันนี้อะไรอะกิจสังหารเหรอกิจสังหารเอารอก่อนแล้วก็มีบนน้ำแข็งป้องกัน3นะ2อันนี้แล้วก็เป็นมีประสิทธิภาพอันนี้ไม่ค่อยต้องการอ่ะ โอ้โห กันไฟ กันไฟกับมีประสิทธิภาพเอ้ยเดี๋ยวนะ อาวุธที่จำเป็นธนูเนี่ยไม่จำกัด ซ่อมแซมอันนี้มึงไม่ใช่ธนูมีเปลวไฟด้วยเนี่ยเปลวไฟแต่ว่ามีสูญหายป่ะ ไม่จำกัดพลังยิง4อ๋ออันนี้สนใจอันนี้น่าสนใจเอา อันนี้พลัง3เปลวไฟผมจะได้เปลวไฟทุกคน เนี่ยเรามาทำธนูที่โคตรโหดกันดีกว่าน่าจะยิงแบบ ตัวละนัดอะแบบปังปังปังตายเราล่าพวกมันด้วยธนูก็น่าจะเป็นอะไรที่โอเคแล้วที่สุดแล้วอันนี้มาแล้วก็อันนี้มาด้วยเผาก่อนกูไม่มีอาหารกิน <laughs> เนี่ยธนูเราอ๋อธนูเรามีเปลวไฟอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พลังยิงเนี่ยอยู่ที่5แล้วโอเคถือว่าดีแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราใส่แค่ไม่จำกัดเข้าไปก็พอแล้วเนาะ ไม่จำกัดไม่จำกัดอันเดียวก็น่าจะ work แล้วไม่จำกัดโอเคใส่ไม่จำกัดอันเดียวก็พอแล้วส่วนเบ็ดอันนี้ก็เก็บไว้ตรงนี้ดีกว่า หมวกเก็บไว้มาเราใส่ซิใช้เลเวลอยู่ที่16ในการ enchant นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราสลับอันนะ สลับ ใช้18โอเคงั้นกูไปเอาซ่อมไม่ใช่ซ่อมแซมเลยไม่จำกัดอีกอันดีกว่าน่าจะโอเคกว่าเนาะ ไม่จำกัดอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะไม่จำกัดจะไม่จำกัด ไม่จำกัดจะไม่นี่ไงไม่จำกัดธรรมดาโอเคไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะนอกจากไม่จำกัดอย่างเดียวว้า เดี๋ยวลองดูสิอันนี้ไม่จำกัดต้องใส่นี้นี่ไงใช้เลเวลอยู่ที่11นะถือว่า อุ้ยแตกโอ้โถก็ตกใจนะว่าธนูกูหายไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้เก็บไปโอเคต่อไปเราต้องใช้เนี่ยผมคือลูกธนู1ดอกมี1ดอกพอดีเลยแค่นี้เลยครับผมแต่ยัง no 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 ยังเว็บยังโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอเจไดยัง เรายังไม่ไปไม่ได้นอกจากเราจะมีโล่อ๋อ I am the โล่ แล้วต้องมีโล่ดีๆสักอันหนึ่ง ไว้เพื่อป้องกัน monster ยังไงเล่าอันนี้เท่ป่ะวะ อันนี้เท่อะผมชอบอันเนี้ย อันนี้เท่ทุกคนนี้ craft ยังไงอ๋อใช้แท่งไม้แล้วก็ใช้ไม้โง่ๆนะฮะโอเคมาเราก็ใช้ diamond ด้วยโอเคมา diamond มาเดี๋ยวเรา craft ดิว่ามันเรา craft ได้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้บังเอา bug ซะงั้นอันนี้เอากูแลกเลยแบมแล้วก็ใส่แบบนี้อันนี้ใช่ป่ะแล้วก็แบบนี้ กูจำได้แล้วก็ อ้าวไม่ใช่ เดี๋ยว อ๋อ4อันเดี๋ยวอันนี้ใช้4อันนี้ใช่แหละอันนี้ก็ใช้4เหมือนกันอ๋อ น่าเป็นโล่คล้ายกัน โอเคตอนนี้เรามีโล่แล้วครับผมโล่มันสามารถ enchant ได้ไหม คือแบบความคงทนอะไรแบบนี้มันสามารถทำได้ไหมความคงทน อะไรอ่ะ กระเด็นกลับ โล่มึงมีกระเด็นกลับด้วย โอ้พระเจ้ากูได้กระเด็นกลับ โอเค แล้วที่เหลือถามว่าเลเวลเราไปทำอะไร36เลเวล36ผมรู้สึกว่าเราเอาไป enchant ดาบดีกว่า เราสามารถ craft ดาบขึ้นมาได้อีก2เล่มเนี่ยเราจะ enchant ถามว่าพี่เวฟครับแล้วพี่เวฟจะ enchant ดาบไปทำไมพี่จะเอาฉกชิงไง ผมจะเอาฉกชิงใส่ธนูเนี่ยครับผมหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราถือธนูอยู่ในมือนี้แล้วเราถือดาบที่เป็นฉกชิง ถ้าเรายิงออกไปธนูก็จะกลายเป็นฉกชิงด้วยเหมือนกันครับ อุ้ย <laughs> มึงจะยิงตรงหน้าตัวเองทำไมเนี่ยโอเคนี่เก็บไปโอเคนี่ซับไปได้กระเด็นกลับโอเคไม่เอากิสังโอ้ยโอเคสรุปแล้ว เราไม่ได้ ฉกชิงไม่เป็นไร เสียใจแต่ไม่เป็นไรโอเคนี่เก็บไปเอานี่มาโล่มาด้วยเพื่อความปลอดภัยแค่นี้แม่ของที่เราจะเตรียมไปสู้กับ monster แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมของที่เราต้องเตรียมไปสู้ monster เนี่ยผมคิดว่าเราควรที่จะเอาบล็อกไปด้วยอันนี้เป็นการ safety คือป้องกันเวลาเราจะแบบหนีหรือว่าอะไรต่างๆแล้วก็อาหารถามว่าเอาพี่เวฟครับแล้วตอนเช้าอย่างนี้มึงจะหา monster ยังไงล่ะพี่เอ๋ย เราจะรอให้มันตอนกลางคืน ตะวันลับขอบฟ้า มันถึงเวลาของฮีโร่ใช่กูจะเป็นฮีโร่ ฉันจะจัดการเธอให้แหลก <laughs> มันพูดว่าอย่างไรฉันจะจัดการอยู่ให้แหลก มันพูดว่าอย่างไรวะคุณลืมไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะรอให้มืดก่อนละกันนะฮะแล้วค่อยออกไปจัดการ monster ใช่เราจะจัดการ monster ให้แหลกใช่ฮะเราจะจัดการมันให้แหลกและแล้วตอนนี้ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว แล้วกูก็ได้ไปดูใน YouTube มาแล้ว ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก <laughs> ไอ้ยังกูไปดูใน YouTube มาแล้วว่ามันพูดว่าไงไอจะขยี้อยู่ให้แหลก โธ่ ตอนก่อนจะอัดคลิปนี่กูก็ดูอะแต่ดันลืมไอ้บ้าเอ้ยโอเคมาทุกคนตอนนี้เนี่ยผมบรรยากาศกำลังจะมืดแล้วเราจะออกไปขยี้ monster ให้แหลกนะครับผมซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะปราบมันได้ง่ายๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในบ้านนะครับผมพี่เวฟเนี่ยได้ไปเจอนี่เลยดาบเหล็กที่เราเคยมีนี่ว่าใช่ไหมมันเป็นคงทน3ฉกชิง3ใช่ทุกคนคือมันดีมากเราสามารถถือเขาไว้ในดาบ ไว้ในมือได้แบบนี้แล้วเราก็จะถือธนูไว้แบบนี้ได้ฮะแล้วหลังจากนั้นไอจะขยี้อยู่ให้แหลก <laughs> ไอคลิปนี้ก็บอกเลยมาทั้งคลิปอ่ะมันถึงเวลาแล้วที่เราจะเอาไปขยี้มันแหลกโอเคไป let's go ผมคิดว่าแหล่งที่เราจะต้องไปเนี่ยใช่คืออันดับแรกคุณต้องจดพิกัดบ้านเพราะไม่งั้นลืมใช่ลืมแล้วแบบเป็นเรื่องแน่ๆเป็นเรื่องแล้วแบบว่าจะไม่สามารถกลับไปที่บ้านได้อีกผมจะไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะไม่ให้เราหายไปไป let's go ได้เวลาแล้วเราจะออกไปขยี้มันให้แหลกใช่เราจะจัดการ monster ไม่ว่าจะเป็น monster เล็กหรือว่า monster ใหญ่เนี่ยแล้วก็มี monster ที่มันหาเรื่องกันด้วยแล้วก็ part ที่แล้วเนี่ยมีน้องๆเนี่ยบอกมาว่าพี่เวฟครับนี่คือคลิป ว้าว อุ้ยนัดเดียว drop เลย ว้าวธนูแรง คือ part ที่แล้วเนี่ยมีน้องๆส่งคลิปให้มาดูนะครับผมซึ่งอ๋อ ผมได้เห็นบอสทั้งสองตัวแล้วเว้ยโอ้ easy I am the easy ผมรู้สึกว่าบอสสองตัวนั้นแม่งกากมากใช่ ซึ่งวันนี้เราก็เลยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวกูไปยิงธนูใส่ตัวเองโธ่คนบ้าอะไรยิงธนูใส่ตัวเองผมว่าเราจะไปไม่ค่อยไกลจากบ้านมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ลืมเลยนี่ไง ลืมเพิ่มเสียงไม่งั้น monster ไม่ เนี่ย เห็นป่ะคือเสียงมันมาเลยอ่ะคือเขาบอกว่ายิ่งถ้าเกิดว่าเราฆ่า monster นะฮะอย่างเช่นอะไร I จะฆ่า you ให้แหลกเนี่ยตายตาย I จะฆ่า you ให้แหลกคือถ้าเกิดว่าเราฆ่า monster อย่างเช่นประเภทแบบปรสิตใช่ไหมทุกคนมันจะมีโอกาสในการ drop เขาเรียกว่า แท่งเสาอ่ะฮะคือแท่งเสาที่เรารอคอยมันเกิดคือเราต้องฆ่ามาแล้วมันจะมีโอกาสในการ drop ฮะนี่ไงผมเจอละ นี่ไงสวัสดีครับแต่ก่อนเราเคยวิ่งหนีนายจะป้านี่ตายมาดิมาดิมาดิครับล่วงไปล่วงไป มีเกิดป่ะ ไม่มีต้นไม้ยังไม่เกิดอยู่บริเวณนี้อ่าฮ่าฮ่า easy เนี่ยเราก็แค่เดินอย่างนี้แล้วก็ล่า monster ไปเรื่อยๆผมว่า ก็ไม่ได้ยากนะทุกคนว่าตอนนี้ของเราก็โหดพอใช้ได้เลยเดี๋ยวอันนั้นแหละเฮ้ยเจอแล้วว่ะเฮ้ยเจออีกแล้วว่ะเฮ้ยในป่านี้มีเยอะว่ะทุกคน กูจะฆ่าตัวไหนดีไอจะขยี้อยู่เห็นแหลกมา ตายอุ้ยทีเดียวเลยว่ะโอเคเรียบร้อยเขาตายไปแล้วอยู่ไหนเมื่อกี้เหมือนจะมีอยู่นี่ไงนี่ไงเนี่ยผีเสื้อตัวใหญ่ผีเสื้อตัวใหญ่เจออำนาจอุ้ย drop 3 อันอุ้ย2 อันนี่หว่าไม่ใช่3เวลายิง <laughs> เวลากินอาหารนี่ต้องอยู่กับที่นะไม่งั้นมันยิงโดนตัวเองเวลาเรากดเดินเนี่ยเดี๋ยวก็ปักเข้าหน้าให้เฮ้ยเดี๋ยวนะเราไป เดี๋ยวอะไร มาเลยครับก็มาเลยครับไม่ได้กลัวครับตอนนี้ของจัดหนักจัดเต็มมากเลยบอกให้ตอนนี้ของเราก็น่าจะเหนือกว่าปรสิตทุกตัวแล้วนะไม่ว่าจะเป็นบอสที่ทุกคนบอกว่ามันโหดนักโหดหนาผมว่า มันก็ easy อะทุกคนไม่ได้ยากอะไรป่ะ เดี๋ยวเบียบขอนั่งเลยเลยเดี๋ยวก่อนไปก่อนกู warp กูฆ่าตัวนี้ก่อน ปิ้ว ตายป่ะทุกคน ต้อง2 นัดนะฮะ นัดเดียวไม่ตายต้องฆ่าไป2 นัดโอเคบริเวณนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีเกิดเลยแฮะ คิดเหมือนกันปะ คือมันเกิดน้อยอ่ะบริเวณที่จะเกิดเดี๋ยวผมว่าต้องเป็นบึงตรงนู้นแน่เลยว่ะทุกคน จำบึงที่เราไป part แรกๆได้ปะ ผมว่าในบึงพวกนั้นน่าจะมี monster หรือว่าตัวอะไรพวกนี้แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันที่แบบ monster เกิดน้อยปะ เนี่ยเวลาต้องการไม่มีเลย ฮัลโหล โผล่มาสักตัวได้ไหมเนี่ย นี่ต้องการอยู่นะเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่า โอ้ไม่นะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปหมู่บ้านนั้นดีกว่าไม่ใช่หมู่บ้านกูเรียกว่าอะไรวะ บึง ว่าในบึงน่าจะเป็นจุดที่ monster เกิดเยอะที่สุดแล้วเราจะออกเดินทางไปที่บึงนั้นนะฮะแล้วก็ระหว่างทางเราก็จะนี่ไง ใครบอกว่าผมตาบอดผมนี่สายตาดียิ่งกว่าเหยี่ยวนั่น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  กุ๊ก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 อะกุ๊ก เฮ้ยคนเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวเจอแล้ว โอ้เต็มเลยนี่ซัดไปแล้วครับผมจังหวะนี้ซัดไปนัดที่2แล้วข้างล่างมีอีก1ตัว2ตัวเรียบร้อยแล้วโอ้ย ตายปะวะโอ้ยเดี๋ยวสลามมาไงวะนี่ไงนี่ไงแล้วนี่ไงแล้วมันมาจากไอ้2ตัวนี้ ขามันโอเคเรียบร้อย drop เป็นโอ้ได้มา5แล้วทุกคนอันนี้ drop ไหม drop แต่เฮ้ยเบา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 โอเคเรียบร้อย ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกไหนว่ามีป่าวะ ไม่มีอ่ะ โอ้โถเอ้ยมันไม่มีตัวนั้นเกิดใช่ไหมปรสิตที่เป็นหนวดๆอ่ะ โอ้มันไม่เกิดเสาเลยอ่ะทุกคนสงสัยเราต้องเดินทางไปที่นู่นจริงๆแล้วแหละป่าไม่เป็นไรชีวิตยังมีวันข้างหน้าเสมอเราจะเดินทางไปเรื่อยๆแล้วก็ฆ่า monster ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าผมจะถึงบึงแต่เราไปตัดภาพไปตอนเจอกันที่บึงเลยไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลาโอ้โห เดี๋ยวนะทุกคน คือผมเดินทางมาเว้ย คือยังไม่ถึงบึงเลยเนี่ยมันไกลจังวะหรือกูเดินมาถูกหรือกูหลงทาง <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยได้เดี๋ยว help help เดี๋ยวเบาเบาลูกเบาเบา เบาไม่อยากหัวซายหรอกนะอย่านะอย่านะ อย่านะได้โอ้โหตีใหญ่ตีใหญ่ ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะอุ้ยวับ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 นี่ไงล่ะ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 รู้จักโรบินฮูดเปล่า ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ โธ่ drop เป็นหัวหมาใส่ได้ป่าวะไม่ได้ด้วยไม่รู้ไปทำไมโอเคไปตอนนี้นะครับผมเราเดินทางมาไกลมากซึ่งปรสิตที่เราเจอก็ไอสองตัวนี้แหละตั้งแต่เดินมาใช่ผมเพิ่งเจอไอสองตัวนี้แหละไม่ได้กวนตีนนะทุกคนเพิ่งเจอมันจริงๆไอสองตัวเนี้ย แล้วก็ ไม่ drop อะไรอีกตามเคย ใช่ไหม นี่ไงตาย ว้าว นี่อย่าบอกนะว่าทั้งคืนกูได้อยู่5 อัน โอ้ไม่นะทุกคนทำไมปรสิตมันเกิดน้อยจังเลยอ่ะไอ้ผมปรับเป็นยากแล้วนะ อุ้ย กากเกินนี่เหรอวะ mod ที่ทุกคนบอกว่าโหด กูก็จะไม่เจอความโหดนั่นเลยว่ะทุกคนโอ้โห ไอ้บ้าแล้วมันเจอบ้านเป็นสีหาเลยอยู่กลางดงทุกคน มาเฮ้ยโอ้เจไดมาดิมาดิมาดิก็มาดิเจไดก็มาดิเจไดก็มาดิเจไดไม่ drop อะไรด้วยฮะถือว่าไม่เป็นไรแล้วกันเราไม่เสียดายเราไม่ซีเรียสต่อให้นายไม่ drop อะไรเราก็ ไม่ได้อะไรแค่นั้น <laughs> นายไม่ drop อะไรเราก็ไม่ได้อะไรแค่นั้นเองไม่ต้องพูดเยอะมึงไม่ drop กูก็ไม่ได้เดี๋ยวดูดิเฮ้ยผมมาถูกทางว่าเดี๋ยวทุกคน มันมาเจอภูเขาน้ำแข็งแล้วเนี่ย มันใช้ทิศทางนี้บ้างหรือว่าเราต้อง ผมจำได้ว่าเราก็เฉียงขวาไปอ่ะใช่ไหมมันไม่ไกลขนาดนี้ดิผมเดินมาไกลแล้วนะมันจะเป็นบึงอ่ะ บึงขนาดใหญ่แล้วแบบว่าปรสิตตรงนั้นอาจจะเยอะมากแล้วก็เหมือนแบบชุมนุมกันอ่ะเดี๋ยวขอเดินไปดูอีกสักพักก่อนไม่แน่ใจว่าจะเจอมันหรือเปล่าปรสิตอ่ะตรงนี้ปะวะทุกคนอ๋อ ผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วตรงนี้คือตรงที่เราวิ่งหนีมาเพราะฉะนั้นบึงจะอยู่ตรงนู้นใช่ไหมนั่นไงเจอแล้วอ๋อ จำได้แล้วเนี่ย กว่าข้าจะเดินทางมาถึงที่แห่งนี้ มันช่างแสนไกลจากบ้านข้าพอดีกวาง มันช่างแสนไกลจากบ้านของข้าซะเหลือเกิน โอ้โหสภาพบริเวณตรงนี้ก็ ดูไม่เป็นมิตรเลย <laughs> สภาพบริเวณตรงนี้ ผมรู้สึกว่ามันดูไม่เป็นมิตรตอนนี้เราอยู่บึงตรงนี้ใช่ไหมตอนนั้นน่ะที่เราวิ่งหนี monster อ่ะมันจะมีตรงชายหาดผมจำได้ตรงที่เราแบบเกือบตายใช่ไหมผมจำได้เลยว่าตรงนี้เราเกือบตายกันตรงไหนนะเราต้องวิ่งหาทุกคนจำได้ตรงนั้นปะ นั่นปะใช่แหละผมจำได้ว่าเราเคยวิ่งหนีตายมันจะติดทะเลมันจะติดทะเลทุกคน เราจะมาเจอแล้วซึ่งถามว่าพี่เวฟจะเอายังไงต่อเนี่ยผมว่าผมจะต้องตั้งแคมป์อยู่บริเวณนี้เว้ยเพื่อล่าปรสิตอ่าฮะซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือจัดการปรสิตบอสทั้งสองตัวแล้วเราจะจบซีรีส์นี้กันแล้วมันจะได้บ่งบอกให้กับเด็กๆรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเอาไว้ว่า VVF Wave Kung ชายผู้ไม่กลัวปรสิตแต่กูกลัวมังกรนะ ใช่กูกลัวมังกรมากกูกลัวมังกรมากกว่าปรสิตอีกอะจริงมังกรดูกากไปเลยทุกคนแต่ทำไมกูมาเจอทะเลทรายเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันมีทะเลทรายได้ไงวะ ที่กูจะอยู่ในทะเลทราย บ้าเราไม่เคยอยู่ในทะเลทรายไม่ใช่เหรอ มาถูกปะเนี่ย <laughs> มาถูกปะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้มันไกลจากบ้านมากเลยนะ เราจะได้บอกกันโอ้นี่ไงเจอแล้วโอ้ เราจะได้ไปประกาศให้ลูกให้หลานรู้นะว่า VVF ชายผู้ไม่กลัวอะไร ไอจะฆ่าอยู่ให้แหลก ใช่แต่กูกลัวมังกรมังกรก็โกงเกินอันนั้นอะไรวะเนี่ยเหมือนเป็นปราสาทใหญ่เหมือนกับกูเคยเข้าไป <laughs> ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว เหมือนจะยังว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันคืออะไร มันคืออะไร มีบึงด้วยโอเคผมว่าเราตั้งแคมป์บริเวณนี้ได้ฮะนี่คืออะไรวะ เราเคยมาเรื่องอ่ะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะไอใหญ่เบลเลอร์เบล่าเลยไอจะฆ่าอยู่ให้แหลกมาดิดิมาดิดิมาดิ ไหน let's go come on อ๋อตรงนี้น่าเป็นเหมืองวะทุกคนโอเคยังไม่ไป รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะอันตรายหรือว่าเราอาศัยอยู่ในนี้ก็ได้นะเว้ยเอ้ยไม่ผมจะอาศัยอยู่ในบริเวณแห่งนี้อ๋อดูดิอ๋อมีแบบมีป่าแอปเปิลใช่ป่าแอปเปิลให้เราด้วยแล้วก็นี่บอกว่าบึงที่กูเกือบตาย เราอยู่บริเวณนี้ได้ทุกคนใช่ไหม นี่ไงเรา มันคือบึง ที่เกือบพรากชีวิตของเราไปแล้วในรอบนั้นน่ะตายเถอะสาระอูมีแอปเปิลนี่ตกเต็มเลยอันนี้ยังบอกว่าอันนี้แหละบึงแห่งนี้แหละที่เราเคยมาสำรวจเมื่อ100 ปีที่แล้วใช่ไหม ใช่เหรอทุกคนแล้วก็มีปราสาทไม่ใช่ปราสาท <laughs> มั่วไปเรื่อยเลยโอเคผมว่าเราควรที่จะต้องสร้างบ้านอยู่บริเวณนี้นะครับผมถามว่าทำไมต้องเป็นบริเวณนี้ด้วยหนึ่งเลยมีจุดให้ฟาร์ม monster อย่างดีนะครับแล้วก็มีแอปเปิลใช่แล้วก็มีเป็นแกะของเราด้วย ไอจะฆ่าอยู่ให้แหลกมานี่ดิ ฉันจะฆ่าแกะให้แหลก ฉันจะขยี้อยู่ให้แหลกโอเคมากูพูดทุกอย่างเริ่มเพ้อเจ้อแล้วทุกคนโอ้ยเดี๋ยว นี่ ว่ะอยู่บน ใครมันมาเฉลิมฉลองอยู่ตรงนี้ฮะ คืออะไรมึงเฉลิมฉลองที่กูมาเยือนแล้วแบบกำลังจะตายพวกมึงอย่างนี้นะเฮ้ย อย่าบอกนะว่าตรงนี้มัน ไม่ใช่ เนี่ยมันติดทะเลจริงด้วยทุกคน มาเดี๋ยวกูจะมาตั้งแคมป์บ้านอยู่ตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะนี่แหละบริเวณนี้จะกลายเป็นแคมป์บ้านของเราสิ่งแรกเราต้องทำนั่นก็คือเคลียร์ต้นไม้ออกครับใช่เราจะสร้างเป็นบ้านหลังเล็กๆของเราไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เราจะทำเป็นแบบว่า camping พอได้หลบ monster เล็กๆน้อยๆ camping แบบว่าเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปสร้างใหญ่มากนะครับเพราะว่าจุดประสงค์ของเราคือล่า monster โอ้โหคำพูดคำจา แอคแบบมันมาเต็มล่า monster สำเนียงเขาได้จริงๆว่ะคนคนนี้โอเคอันนี้ใส่ไปเน่ยัดไปเลยหลังคาถามว่าจะใส่ไหมผมว่าก็ต้องใส่แล้วนะหลังคาโอเคมาครับเป็นอันนี้เอาวางไว้เลยแล้วก็เป็นหีบไอ้ที่นอน ที่นอนแล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ฮะป้ายครับผมป้ายนี้จะบอกอะไรป้ายนี้เนี่ยสิ่งที่จะบอกนั่นก็คือพิกัดบ้านกูเองครับ <laughs> พิกัดบ้านนะใช่ครับพิกัดบ้านออกไปอันนี้คืออะไรอ๋อ อุ้ยบอกบรรทัดดีด้วยอ่ะเดี๋ยวนะเอาใหม่445 -104 บ้านโอเค เรียบร้อยอันนี้จะเป็นพิกัดไว้บอกบ้านนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหลงขึ้นมา เราจะไม่มีทางกลับบ้านได้นอกจากเราจะฆ่าตัวตายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานอนตรงเตียงตรงนี้ต่อให้เราฆ่าตัวตายเราก็กลับบ้านไปมันก็จะโผล่ตรงนี้ซึ่งมันไร้ค่ามากใช่อันนี้ไง ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยหลังคาครับไม่อย่างหลังคายังไม่ใส่ดีใส่นี้ก่อน <laughs> ยางก็โทรีบมาเว็บนี่เราใส่นี้ไปก่อนนี่ไง ยัดไปเลย เรียบร้อยไม้ส้มมันต้องใช้แบบจำกัดนะเพราะไม้ส้มของเรามันหมดแล้วทุกคนไอ้ยัดไปมา นี่ก็วางข้างบนนี่ใส่ไปอย่างนี้แหละครับเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วนี่ไง ยัดเข้าไปโอเคเราจะใส่เป็นหลังคาแบบไหนผมว่าหลังคา ไม่ต่อดีก็ได้มั้งเนาะเพราะว่าเป็นบ้านแคมป์เฉยๆอะแต่เราจะไปเอาท็อตมาจากไหนนั่นสิประเด็นนะเพราะบ้านมันต้องมืดแน่ๆเลยทุกคนเราต้องหา torch เราต้องหา torch you know แล้วก็เราต้องการประตูด้วยโอเคประตูแล้วก็ต้องการหีบฮะ2อัน เอ้ยเดี๋ยวหีบ2อันโอเคเรียบร้อยที่เหลือเราก็จะเก็บเสบียงของเราไว้ในนี้ โอเคหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือ torch ซึ่ง torch เนี่ยน่าจะหาได้จากเหมืองซึ่งตรงนั้นเหมือนจะมีรูแต่ผมว่ามันไม่ใช่เหมืองอะ น่าเป็นรูตันมากกว่าแต่ก็ ไปดูหน่อยก็ดี <laughs> ไปดูหน่อยก็ดีกูแบบมันต้องมีแบบ อะไรน่าค้นหาเหลือเกินสิ่งก่อสร้างในข้าอยากจะรู้ว่าเจ้ามีอะไร วันนี้ข้ามาตั้งแคมป์เพื่อล่า monster ฮัลโหล อ๋อตอนนี้เป็นเหมืองลงไปอ๋อเนี่ยเหมืองเอ้ย อ๋อเป็นเหมืองจริงด้วยนี่มีท็อตไม่ใช่มีท็อตมีถ่านเราจะเอาถ่านวันนี้ไปทำเป็นท็อต เพิ่มแสงสว่างเฉพาะในบ้านนะบริเวณล้อมรอบนอกบ้านเนี่ยพี่เวสจะไม่ใส่นะครับถามว่าทำไมก็เพราะว่าเราจะปล่อยให้ปรสิตของเราเนี่ยมันเกิดเต็มที่เลยใช่แล้วเราจะรบกับพวกมันกัน ซึ่งผมคิดว่าบริเวณนี้น่าจะทำให้เกิดปรสิตไอ้ต้นไม้เยอะมากแล้วก็เราจะไม่กลับบ้านจนกว่าเรา สร้างแคมป์ทำไม คือถ้ามันจะมีโอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจในบ้านดูนะครับเผื่อในบ้านอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ไง แคมป์บ้านเราอาจจะดีกว่าไง คิดโกหกเดี๋ยว อ๋อไก่ <laughs> กูนึกว่าปรสิตไอ้บ้าเอ้ยคิดเข้าข้างตัวเองเอาไว้ทุกคนนี่แหละมันจะต้องว้าว มี Happy Birthday to you แล้วก็มีทางลงไปในเหมืองด้วยอ่ะ ข้างบนมีอะไรไหมอ่ะเดี๋ยวดูดิข้างบนมีหีบแล้วก็มีอะไรไม่รู้ฮะโอ้โหเต็มไปหมดเลยมีทอได้20อัน ตรงนี้แหละคือบ้านแคมป์ของเราโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปย้ายของจากบ้านหลังนั้นมา <laughs> กูสร้างทำไม เดี๋ยวเราดูข้างล่างดิข้างล่างจะมีอะไรหรือเปล่าให้เราแบบสำรวจนี่ไงเหมืองจริงด้วยทุกคนเห็นไหมตรงล่างนี่เป็นเหมืองนะครับเหมืองของบ้านโอเคเนาะก็ มีสปอน ไม่ใช่ซอมบี้แต่แมงมุมอยู่โอเคแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น อะไรไม่รู้โอเคอย่าไปสนใจเลยเรามาเพื่อล่าปรสิตเราไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่เข้าใจปะเราสนใจแค่แบบปรสิต you know อ้าวทุกคนก็ในคลิปนี้เนี่ยผมเวียมขอไว้แค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่ใน part หน้านะผมเดี๋ยว part หน้าเราจะออกตามล่าปรสิต3คืนใช่เราจะล่าปรสิตทั้งหมด3คืนเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ปรสิตต้นไม้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้ปรสิตต้นไม้แล้วเราฆ่าเขาเนี่ยมันจะมีโอกาสในการ drop เป็น บอสโหด2ตัวฮะต้องมาสุ่มดูว่าจะได้ตัวไหนนั่นเองเนาะก็บอกเลยว่ายากสุดๆโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปละลาก่อนนี่แหละมันคือบ้านแคมป์ของเรา <laughs> มันคือบ้านแคมป์ของข้าเดี๋ยวต้องไปย้ายของจากตรงนู้นมาเก็บก่อนแต่บริเวณนี้ก็มีเนี่ยเห็นไหมจะมืดแล้ว <laughs> ข้าจะออกล่าพวกเจ้าโดยใช้ธนูนี่ <laughs> แต่ถ้าธนูพังก็เดินกลับบ้านเหมือนกันนะ